ศูนย์ศูนย์ ZPK THAILAND ศูนย์หนึ่ง ชมรมZelloสมุทรปราการ ศูนย์สอง ชมรมZelloลพบุรี ศูนย์สาม ชมรมZelloภูเก็ต ศูนย์สี่ ชมรมZelloปราจีนบุรี ศูนย์ห้า ชมรมZelloเชียงใหม่ ศูนย์หก ชมรมZelloนครราชสีมา ศูนย์เจ็ด ชมรมZelloชลบุรี ศูนย์แปด ชมรมZelloขอนแก่น ศูนย์เก้า ชมรมZelloนครปฐม สิบ ชมรมZelloบุรีรัมย์ สิบเอ็ด ชมรมZelloประจวบคีรีขันธ์ สิบสอง ชมรมZelloราชบุรี สิบสาม ชมรมZelloอำนาจเจริญ